เดี๋ยวลองทำตรงๆ
ทำตรงแล้วเข็นก่อน พื้นมันลื่นไงบ้านอ่ะ โอ้วิ่งวิ่งไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวลองทำ
โอ้โห
สวัสดีค่ะวันนี้น้องโฟนจะมารีวิวรถวิ่งบนกำแพง
ใช่เหรอลูกไหนดูซิรถอะไร
ใช่มันเป็นรถวิ่งบนกำแพง
มันคล้ายๆรถทามิยานะเนี่ยอย่างเงี้ย วันนี้น้องโฟนจะมา แกะดูอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยเนาะเป็นรถเหมือนทามิยารถวิ่งในรางครับ
เร็วๆหน่อยไม่ทันขัดคำแล้วรอไม่ไหว
ครับ อ่ะแกะดูแกะดู เราไม่ไหวนะนี่เรารอเลยนะเนี่ยเรามาแกะเลยนะเนี่ย
รอตั้งแต่อยู่บนรถแล้ว
โอ้โห จริงเหรออันนี้น้องโฟนก็ไปเลือกเองเลยนะอันเนี้ย เดี๋ยวแกะให้น้องโฟน
มีเทปแกะด้านอีกด้านนึง
เนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
โอ้
แล้วทำไมอ่ะ
โหเป็นรถด้วยมีมอเตอร์ด้วยอ่ะ
อ้าว
โอ้ยเป็นรถด้วยนะครับมีมอเตอร์ด้วยเนี่ย
ทำไมถึงมันเอามาให้อย่างนี้เลยล่ะเนี่ย
นี่เขาให้ประกอบไงเดี๋ยวเราจะประกอบกันดีกว่าเนาะโอ้มีให้ใส่ถ่านด้วยเป็นรถเนาะแล้วก็ติดสติกเกอร์นะ
แล้วก็ติ๊กเกอร์ ป้าทำไปก่อนแต่ว่ามันต้องเชื่อมด้วยนะเนี่ย
อ่ะได้ ไม่ต้องเชื่อมเดี๋ยวนี้เขาทำมาไม่ต้องเชื่อมแล้วลูกเราประกอบรถให้เป็นรถก่อนดีกว่าเราให้น้องโฟนติดสติกเกอร์ดีไหมดีไหม
ไม่เหรอจะเอาชิ้นส่วนออก
เนี่ยครับเขาก็จะมีคู่มือให้นะเราก็ทำตามคู่มือได้เลยนะครับ
นี่มีชิ้นส่วนด้วยนะ
เนี่ยครับมานี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่านะเราจะทำไงก่อนได้บ้าง
กระเด็นกระเด็นไปถึงนู่น
นี่นะครับก็จะมี
กระเด็น
เฟืองด้วยนะมอเตอร์นะครับ ให้มอเตอร์
ถูกด้านไหมเนี่ย
ได้ถูกด้านลูก ไม่ติดสติ๊กเกอร์ก่อนเหรอนี่เดี๋ยวเราแกะออกมานะ แล้วเราก็ค่อยๆประกอบลงไป
ใส่
อุ้ยชิ้นส่วนต้องใช้ไขควงด้วยนะครับอันหนึ่งนะมีน็อตมาให้
ไหนขอดูหน่อยไขควง
นี่ก็ให้เอาเฟืองนี้ใส่เนาะให้เอาเฟืองเนี้ยให้เอาเฟืองใส่ไปก่อนนะตัวหนึ่ง
ใส่ยังไง
อ๋ออันนี้ต้องเอาออกด้วย
โอ้ มอเตอร์ตัวใหญ่ด้วยแล้วไม่ต้อง
มีมอเตอร์ด้วยนะตัวหนึ่งอ่ะ
แรงเนี่ยอุ้ย
ใส่เฟืองต้องใส่เขาให้วางเฟืองบนโต๊ะแล้วก็กดลงนี่ อย่างนี้แล้วก็กดลงไป ตึ๊ดนี่ติดแล้วแค่นี้ นะครับประมาณนี้ ต่อมาก็เอาล้อไหนล้ออ่ะล้อเขาบอกพี่เขาบอกเอาล้อไปใส่ตรงข้างหน้าก่อนอ่ะหนูใส่อ่ะ ใส่ข้างหน้า
เอาหลุดเลย
เอาใส่ข้างหน้าไว้ ก็ใส่ล้อลงไป เอาล้อมาประกบกันเนาะสองด้าน
มันขับถอยหลังวะเนี่ย
นี่กบอย่างนี้เลยนะ
นี่หนูรู้แล้วนี่
นี่ไงได้แล้วลูกอุ้ย
ป้านี่ใส่อันนี้เข้าไปตรงข้างๆด้วย
อันนั้น roller เขาเรียก roller เดี๋ยวต้องใส่ข้างหน้าก่อน แล้วก็เอาเหล็กอันนี้นี่สวิตช์
หมา ยถึง
สวิตช์ใส่อันนี้พี่เขาให้เอาสวิตช์นี้ใส่ก่อนนะ สวิตช์นี่ไง สวิตช์ใส่อย่างนี้แล้วก็ ยังไงดีอย่างนี้ โอเคครับแล้วก็เดี๋ยวเราใส่สวิตช์อย่างนี้ก่อนนะแล้วเราก็เอาล้อใส่เข้าไปปุ๊บอย่างนี้นะ
ก็หมุนเฟือง
แล้วเราก็เอาฝาปิดใส่นะครับ ก็จะได้ประมาณแบบนี้
หนูติดติ๊กเกอร์ไม่เป็นหนูงงหมดเลย
อ่ะโอเคประมาณนี้ ให้มันถอดให้มันลื่นหน่อย ได้ละ
อันนี้ติดไว้
ต่อมาก็เป็น
ข้างหลังข้างหน้า
ข้างหลังเนาะเดี๋ยวใส่ล้อหลังอันนี้ได้ล้อหน้าแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ข้างหลัง ตอนนี้ทุกคนก็กำลังติดติ๊กเกอร์ข้างๆอยู่นะครับปึ๊บอย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะครับปึ๊บ ก็จริงๆของเล่นบางอย่างนี่ก็ทำให้เสริมทักษะได้นะครับอย่างเช่นพวกนี้ ก็เขาก็ค่อยติดต้องใช้ไขควงด้วยลูกแล้วก็เกิดการแบบ หัดการใช้เครื่องมือเครื่องไม้ครับพวกไขควงพวกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือได้นะครับนี่ต้องใส่อันนี้ก่อนลูก ใส่ไขควงลงไปเนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ใช่ไหม เวลาเขาประกอบอ่ะมันก็จะง่ายอันโฟนใส่ให้ป๊าเลยเดี๋ยวอนุไขเองตรงนี้
ไม่เอาอะ
เนี่ยไขแบบเนี้ย
ตาไข่เลย
ก็ค่อยๆสอนเขาครับทีละนิดก็จะ เก่งขึ้นมานะครับมีทักษะขึ้นนะครับพอเขาเห็นเราทำบ่อยๆเขาก็จะทำได้นะครับ
ด้วยมันเป็นรถวิ่งบนกีฬา
อย่างนี้ครับ
แต่ว่าเราจะเปิดสวิตช์ตรงไหนอ่ะ
แล้วก็เขาให้ทำยังไงต่อนะเดี๋ยวกันเหมือนจะ
แต่
อ๋อนี่ไงมีเขาก็จะมีชุดอย่างนี้ให้นะครับ
ว่าเราจะ
เป็นมอเตอร์นะอันนี้อ๋ออันนี้เอาไว้ใส่ข้างล่างลูกน่าจะใช่อย่างนี้ นี่เขาให้สอดเข้าไป
อ๋อ
อย่างนี้
เปิดใต้ล่างอ่ะเนี่
ใช่นี่ไงสอดอย่างนี้ไงลูก
ย
แต่นี้รู้สึกเหล็กมันจะงอ
เมื่อไหร่จะใส่ฐานได้สักที
ยังใจเย็นๆสิลูก นี่อ่ะได้ละอันนึง
ไม่นะกัง
เนี่ยครับอย่างนี้เขาให้สอดลงไปในร่องนะเพื่อที่ว่าเอาขั้วมันให้มันโดนกับมอเตอร์ไงเวลาที่เราเล่นน่ะ
อย่า
มันก็จะโดนกับมอเตอร์
ตรงนะ
นี่ใส่เข้ามานิดเดียวไม่ใช่ใส่นิดนึงนี้แล้วหนูก็เอามาใส่ตรงนี้นี่อย่างนี้
เอาทำไมอ่ะ
นี่ไงอย่างนี้ไงเพื่อให้เฟืองมันหมุนไงแล้วเราก็เอา ล้อใส่
แล้วเราจะใส่มอเตอร์ยังไง
มอเตอร์เขาล็อกกับพลาสติกลูกใส่ง่าย เนี่ยครับใส่เข้าไปเลยนะอันนี้ล้อหลังนะ
อยากเล่นแล้วรอไม่ไหว
นี่อย่างนี้
แต่ว่าป๊าติดติ๊กเกอร์ให้ได้เปล่าเนี่ย
เนี่ยครับ
ป๊าติดติ๊กเกอร์ให้ได้ไหมอ่ะ
ก็ประมาณนี้ นี่
อ๋อ
ครับ
นั่ง
ตอนนี้ก็เป็นรถแล้วนะเนี่ยเป็นรถแล้วนะครับ แล้วมอเตอร์ใส่มอเตอร์ก็ให้เราหันลงเนาะเนี่ยกดลงไปเลยลูกเห็นไหมโฟนดูตรงนี้หน่อยลูก นี่อย่างนี้กดลงไป อึ๊บแค่นี้เองนะ ประกอบง่ายนะครับรถพวกนี้ นี่
ทำยังไงสติ๊กเกอร์นี้ติดตรงไหน
เดี๋ยวลองใส่ถ่านดูก่อนไหมว่าจะวิ่งไหม
วิ่งไหมเราดูหน่อยสิ
นี่นะเดี๋ยวเราใส่ถ่านดูก่อน
ไม่ถ่ายดูสวยๆอย่างก็ไม่รู้
ลองเปิดสวิตช์
ถ่ายปิดได้
อุ้ยนี่ไงวิ่งแล้ว นี่ครับตอนนี้รถวิ่งแล้วนะครับโหแรงเลยอ่ะ แรงด้วยนะเนี่ย นี่ครับ ก็เอาที่ล็อกถ่านใส่ไว้ ครับประมาณนี้นี่
และติ๊กเกอร์ก็ติดยังไง ติ๊กเกอร์เขาติดยังไง
นี่วิ่งแล้วนะครับ
ติ๊กเกอร์ติดตรงไหน
ติ๊กเกอร์ก็ติดเลยลูก
ติดตรงไหนติดไม่เป็น
อันนี้เหรอ อันนี้น่าจะติดตรงนี้ปะ ตรงไฟปะเป็นไฟปะอย่างนี้ไหม
ใช่อันนั้นนั่นแหละ
อย่างนี้อ่ะหนูติดอีกข้างหนึ่ง
หนูต้องยัง
ครบก่อน
หนูติดไม่เป็น
นี่ไงมาช่วยกันติดมาช่วยกันติด
ไม่เป็น
แล้วก็ต้องค่อยๆสอนนะ อย่างนี้ไง นี่ เท่ไปเลยเท่ระเบิด ใส่ดูเครื่องหมายยังไงมั่ง เวลาใส่ดูเครื่องหมายอะไรมั่ง เวลาใส่ดูเครื่องหมายอะไรมั่ง เวลาใส่ต้องดูเครื่องหมายอะไร
ดูแล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ดูยัง เครื่องหมายอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
ไม่บอก
เครื่องหมายอะไรบอกเพื่อนๆก่อน บวกใส่บวกนะลบใส่ลบ
ใส่ไม่ได้
ใส่ได้สิใจเย็นๆ
ต้องลบ ต้องเป็นลบคือฝั่งนี้ เฮ้ยใส่ไม่ได้
บวกก็ใส่บวกลบก็ใส่ลบไปนะ
หนูก็ใส่ถูกแล้วแต่ว่าหนูใส่ไม่ลง
โอเคเดี๋ยว
หนูใส่ถูกแล้วแต่หนูใส่ไม่ลง
ใจเย็นๆโอเคครับตอนนี้
ไปอยู่ตรงปลายแล้ว
เราก็ประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่เรียบร้อยทุกอย่าง ติดติ๊กเกอร์แล้วด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราใส่ถ่านแล้วเราเอาหาอะไรรัดให้มันแน่นหน่อย
นี่ อันนี้อะไร
นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะใส่เปลือกเข้าไปนะครับ ก็ใส่แบบนี้
มันก็ใส่
ก็กลายเป็นรถเท่เลย โอ้ย เท่ระเบิดระเบ้อเลยอ่ะ ไหนใส่ไงไม่เคยเล่นเอาอย่างนี้ โอเคอย่างนี้นะแล้วก็เอาเนี้ยใส่ข้างหลังไว้
ใส่ไว้เพื่ออะไร
ใส่ไว้ ล็อกเปลือกไงนี่ล็อกแล้ว นี่นะครับนี่ก็เป็นรถเสร็จเรียบร้อยเนี่ยลองเปิดดิเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย
อย่าหยุดก่อน
อย่าเพิ่งจับนะ เดี๋ยวกัน โอ้ยแรงมากเลย โอ้ยเดี๋ยวก่อนไหน เอาล่ะตอนนี้ไหนเปิดให้เพื่อนๆดูก่อน โอ้ยนี่แรงรถแรงหมุนติ้วเลยโอ้โห นี่ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะรถหมุนติ้วเลยอ่ะ โอ้โหแรงมากเลยอ่ะ ไปเลยโอ้ อันนี้ล้อมันดิฟอยู่ โอ้โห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 
ไหนเดี๋ยวลองทำตรงๆมั่งสิ
ตรงๆต้องเข็นอ่ะ พื้นมันลื่นไงบ้านอ่ะโอ้วิ่งวิ่งไม่หยุดเลยอ่ะ
ไหนเดี๋ยวลองทำมั่ง
โอ้โห อย่าไปเข็นมันสรุปเดี๋ยวมอเตอร์ไหม้ ต้องปล่อยให้มันวิ่งนะ
จับไว้ทัน่
นี
ไม่ใช่
โหแรงมากเลย โอ้โหโอ้โหนะปิดสวิตช์ปิดสวิตช์โอ้โหปิดสวิตช์ด้วยปิดสวิตช์
ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้วิ่งในรางไงมันมีรางใช่ไหมแล้วตรงนี้มันก็จะไปหมุนกับรางให้รถมันวิ่งได้เวลามันชนอย่างเงี้ยชนรถมันก็จะหมุนเนี่ย เวลามันชน
แล้วมันหักนะ
หักลูกถ้าแรงๆก็หักนะ ก็สนุกนะครับนี่ครับก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะ
และจะหลีเบาๆ
รีวิวอะไรนะรถอะไร
ถ้าเรามันเบามันจะหลี
รถมอเตอร์นะรถประกอบคล้ายๆรถทามิยานะครับวันนี้สวยทีเดียวนะ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากเลยนะครับขอยังไงก็ฝากอะไรลูก
กดติดตาม
ตาม channel อะไร
Phone Story
นี่ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตาม channel นิดนึงนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับวันนี้ก็เป็นรถนะของเล่น
อันนี้มีของอีกมีอีก
เล็กๆนะ เห็นไหมโอ้โห เนี่ยมีกล่องเยอะแยะเลยนะ
มีอีก
เนี่ย โอเค
มันมีรางมาให้ด้วย
โอ้โหเนี่ยเท่ระเบิดเลยนะ
มันมีรางให้ด้วย
มีรางใช่ไหมต้องมีรางลูกโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Channel Phone Story นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับอีกทีหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไหนครับ ขอบคุณครั บ